สวัสดีครับผมกับมือนี้ครับผมเนาะวันที่ครับผม1มิถุนายน2565ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะโทรหาอ.ลับแลครับผมเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับผมเนาะ เลขวิ่งสายโจรครับผม แล้วก็ขอขอบคุณครับผมขอขอบคุณ FC ทางช่องครับผมเนาะที่กดติดตามผมครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ครับผมมื้อนี้ครับผม จะขึ้นเลยครับผม400,000 subscribe ครับผมเนาะ400,000คนติดตามครับผม ขอขอบคุณมากครับผมเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าไม่มี FC ทางช่องครับผมก็ไม่มีผมวันนี้ครับผม เพราะว่าผมทำงานครับผมตรงไปตรงมาครับผมเนาะ ไม่อ้อมค้อมครับผม ส่วนมากครับผมผมจะพูดตรงๆครับผมเนาะ พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมครับผม โทรหาเพิ่นครับผมโทรหาอ.ลับแล ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม400,000 subscribe ครับผมเนาะ400,000แล้วครับผม ถือว่าเยอะมากครับผม โทรหา อ.ลับแลครับผมเนาะแฟนคลับทางช่อง ถามหาหลายมากครับผม รับสายบ่เนาะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผมพี่ต่ายครับ
<laughs> น้องพหัสเมื่อเช้าโทษทีติดธุระอยู่จ้ะ
ครับผมได้ครับผมพี่
จ้ะ เลขวิ่งสายโจรมาแล้วค่ะ
ครับผม
จ้ะก็คือ สายโจรงวดนี้บนนะคะพี่ต่ายฟันหนึ่งหลักสิบบนค่ะ
หนึ่งหลักสิบบนครับผม
ใช่ค่ะ หนึ่งหลักสิบบนนะคะ
ครับผม
ก็จะมี14 15 16 17 18 19
14 15 16
เอ๊ะ15 16 17 18 19ไม่มี14
1 อ๋อครับผม15 16 17 18 19นะครับไม่มี14นะครับผม
17 18 19 จ้ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่จำได้ไหมว่าคลิปแรกที่พี่ต่ายวางสูตรคำนวณเต็งพี่ต่ายได้7บนใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่
พูดถึงถ้าจับมัดกันก็17เลยหรือเปล่า
อ๋อครับผมครับ
โอ้โหสายเข้าเยอะมากเลย เช้านี้เหมือนพี่ต่ายเป็นเมียกองสลากเลยมีแต่สายโทรมาถามขอสามตัวตรงหน่อยขอสามตัวตรงหน่อยอุ้ย
<laughs>
อยากจะเป็นเมียกองสลากจริงๆเลยจะได้สั่งให้ออกเลขสาวลับแลเลยเนาะ
แล้วพี่ครับอันนี้สิบหลักหลักสิบนะครับผมหนึ่งหลักสิบนะครับผม
หลักสิบค่ะหนึ่งอยู่หลักสิบบนค่ะ
ก็คือว่าไม่ต้องกลับนะครับผม
ตามสูตรคำนวณนะ ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับค่ะ
ไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับอ๋อครับผมครับ
ใครมีตัวเด่นตัวดีนอกเหนือจากพี่ต่ายก็ลองเอามาจับดูเนาะ
ครับผมพี่ครับ
เป็นเลขวิ่งสายโจรนะคะบนนะคะฟันโชโชเม็ดเดียวหนึ่งนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะส่วนถ้าไปจับมัดกับของพี่ต่ายก็คือพี่ต่ายได้7ใช่ปะสูตรคำนวณอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
ก็เป็น17ไปเลยหาหลักร้อยหลักอะไรใส่เอาเนาะ
อ๋อ เน้น17นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ล่างครับผมพี่มีล่างไหม
ล่างฟัน2ค่ะ
ล่างสองครับผมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
สูตรคำนวณพี่ต่ายงวดที่แล้วที่พี่ต่ายวางคลิปแรกก็ได้6ใช่ไหมล่ะฟัน6ล่างเนาะ
ครับผมใช่ครับ
จับมัดเลย62
62ครับ
กับหัว96ได้ 92ดิ6กับ9เป็นเลขเดียวกัน
อ่ะ 92ครับผมครับ
จ้ะ กลับด้วยนะกลับด้วยนะ
อ๋อ6226 699 เออ 6 62
ไม่ใช่ 92 29 62 26
<laughs> ใช่ครับผมใช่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 
ล่างล่างล่าง จ้ะ จ้ะ
อืม ครับผม
ไปไหนมาโทรมาไม่รับสายเลย
อ๋อพอดีขับรถอยู่ครับผมไปหาปู่578มาครับผม
อ๋อเหรอคะพี่ต่ายเอ๊ะทำไมน้องพหัสไม่รับน้องอย่างเงี้ย
เพิ่งกลับถึงบ้านครับผมใช่ครับ เพิ่งกลับถึงบ้านครับผม
พอดีเมื่อกี้โทรมาพี่ไม่ว่าง จ้ะ
อืมครับผมครับ ขอบคุณพี่ต่ายมากครับผมครับ
ถ้ายังไงก็ เป็นแนวทางเนาะชอบก็ขัดจัดก็ผ่านนะคะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มสาวลับแลหรือสั่งอาหารเสริมพี่ต่ายปวดเข่าปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอวลุกก็โอยนั่งก็โอยก็โทรติดต่อมา add ไลน์มานะคะ
ครับผมครับผมพี่ครับ
0942361464 นะคะ
ครับผมครับ
จ้าขอให้รวยๆเฮงๆนะคะขอให้ช่องน้องพหัสมีคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นล้านๆคนนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ต่ายครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรวยๆค่ะ
ครับผมครับ คุยกับเพิ่นครับผมเนาะ กาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม FC ทางช่องอีกทีหนึ่งครับผมเนาะ ที่ให้การติดตามผมจนครบ 400,000 Subscribe ครับผมเนาะหรือว่า 400,000 คนติดตามครับผม ก็บ่มีหยังให้ FC ครับผมเนาะ ก็ ขออวยพรให้ FC ทางช่องครับผม ที่ติดตามผมครับผมและที่บ่ติดตามครับผมเนาะที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเด้อขอให้โชคดีครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาครับผม กับเบิ่งมื้อนี้ครับผมเนาะเลข วิ่งสายโจรครับผมของอลับแลครับผม กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับอลับแลครับผม เลขวิ่งสายโจรครับผมแฟนคลับทั้งช่องถามมาหลายมากครับผมเด้อ บนครับผมวิ่งหนึ่งครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผม หนึ่งครับผมอยู่หลักสิบบน ให้มาตรงๆไม่ต้องกลับครับผมเนาะ15 16 17 18 19ครับผม เด่นที่17เม็ดเดียวครับผมเด้อ ล่างครับผมเนาะ วิ่ง2ครับผมจับคู่ให้62 92ครับผม ล่างมีแค่2คู่ครับผม บน มีหาคู่ครับผมเนาะตรงๆไม่ต้องกลับครับผมบนแต่ว่าล่างกลับด้วยครับผม สำหรับคนที่ล่อเลขวิ่งสายทหารของปานี่ครับผมผมโทรคุยแล้ว ปานี่ว่าประมาณ5:30ถึงเที่ยงครับผมปานี่จะให้ครับผมเนาะเพราะว่าปานี่ ยังบ่ได้ครับผมตามนี้ครับผมเด้อ เพราะว่าแฟนคลับทั้งช่องถามมาหลายครับมากครับผมเนาะพหัสตามเลขปานีให้หน่อยครับผมคนโทรมาครับผมตอนมื้อเช้านี่หลายมากครับผม ผมบ่รับสายครับผมเนาะเพราะว่าผมทำงานด้วย ก็คลิปนี้ครับผมก็ขอ ขอบคุณ FC ทางช่องผม ที่ให้การติดตามผมจนถึง 400,000 คนเบิ่งครับผมเนาะ 400,000 Subscribe ครับผม หรือว่า 400,000 คนติดตามครับผม ขอขอบคุณกันหลายเลยครับผมเด้อ ผมจะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ครับผมเนาะให้ดีที่สุดครับผมเพื่อ FC ทางช่องผมเด้อ นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ เลขกับมี่ นี่ครับผม ฟันหนึ่งครับผมบนล่างฟันสองครับผมเด้อ ตามนี้ครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามครับผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ครับผมเนาะฝากกดติดตามด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะคลิปหน้าครับผมจะเป็นเลขของป้านีครับผม ประมาณ5:30ถึงเที่ยงครับผม กดติดตามผมได้ทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผมเนาะ ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ เลขวิ่งสายโจรครับผม